เปิดตัวแบบเหล่โทอร่อที่วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ map Skibidi Master Tower Defense ชื่อยาวยาว ก็หลังจากที่พี่เนี่ยได้ไปซุ่มฟาร์มมาแบบหนักหน่วงมาก ถ้าใครเป็นเพื่อนกับพี่ในเกมเนี่ยจะเห็นนะครับว่า on แบบนี้อยู่ประมาณ 2-3 วันเลยทำการ AFK ฟาร์มทั้งวันทั้งคืนนะฮะเพื่อปลดล็อกตัวนี้ Hyper Gift Upgrade Giant Speakerman ชื่อแม่งก็ยาวชิบหายตัวเนี้ย <laughs> เจ้าของแบบนี้เขาเป็นอะไรกับชื่อยาวๆเนี่ยตั้งแต่ชื่อเกมยันชื่อตัวละคร ตัวละครนี้เนี่ยใช้เงินในการลงน้อยนะครับ200เอ้ย2,550 เอง ซึ่งหลักๆวิธีการได้ตัวนี้มาก็แค่เอาตัวเศษหิมะไปแลก เออหิมะใช่เศษหิมะไปแลกนะครับ ซึ่งวิธีการหาเศษก็มีมากมายตั้งแต่เข้ามานั่ง Memory Match ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นการลงด่านอันนี้ก็จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ของพี่เนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 วันจากการเปิดทิ้งไว้อะเพื่อบอทเนาะบอทฟาร์มก็นานอยู่นานอยู่ แต่ map นี้เนี่ยเป็น map ที่บอทแล้วพี่ว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันได้อย่างกล่องสุ่มด้วยอะกล่องสุ่มตัวละครแคปซูลต่างๆบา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 นะฮะเอ้ย อันนี้คืออะไรวะ trade token ได้จากอะไรอะ พี่ไปได้ตอนไหนคือ1โทเค็นเท่ากับ1 Robux game pass ฮาโลวีนเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยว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  <laughs> ไปได้มาตอนไหนวะ อันนี้ไม่ใช่วะ ดูกล่องจดหมายน่าจะมีบอกหรือเปล่า คือมันบอกว่ามีค่าเท่ากับ1 Robux เลยนะ เอาง่ายๆ ถ้าใครสะสมเรื่อยๆ ก็ซื้อ game pass ได้ฟรีดิใช่ปะ เออว่ะ มันใช้แทนได้ทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้โห ถ้าอย่างนี้เราเก็บทุกวัน เก็บทุกเดือน ประเด็นคือเก็บจากไหนวะเนี่ย เนี่ย599เท่ากับได้ game pass VIP ฟรีเว้ย อู้ อู้ว้าว เดี๋ยวนะ เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่า Weekly Win Reward คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ ทำสถิติชนะ 273 ครั้ง โอ้ ก็คือบอทใช่ไหม แล้วก็น่าจะแบบไอ้ลงอันนี้ด้วยป่ะทัวร์นาเมนต์เนี่ย เพราะพี่เองก็ลงทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน แต่ เอ๊ะ แปลกๆว่ะ <laughs> อันดับมันก็ไม่ติดใกล้นะทัวร์นาเมนต์อ่ะ ไม่น่าจะได้ของหรือเปล่า มันต้อง top 25ดิ น่าจะเป็นรางวัลจากการติดอันดับของจำนวนด่านที่เราเล่นชนะเยอะที่สุด เพราะมันเขียนแบบว่าได้อันดับจากจำนวนชนะ 273 ครั้งเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครเลยดีกว่า ก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และฝากร้านค้า Bew PaKorn ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง ซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น นอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆ อีกด้วย มีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละคร และยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเอง อย่างเช่นเกม ROV โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่ 11 บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆ ก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับตัวเงินตันเรียบร้อยนะครับ มา เรามารีวิว Hyper ดีกว่า Hyper Gift Upgrade Speaker โอ้โห ชื่อยาวว่ะ Hyper Gift Upgrade Giant Speakerman ยาวบัดซบ Damage เริ่มต้น 3620 นะครับ แต่ว่า cooldown นานมาก อัปเกรด1ก็ 3620 เหมือนเดิม เอ๊ะ เอาใหม่สิ อัปเกรด2นะครับ 5150 เนาะ cooldown 13.5 ระยะ 60 เอาจริงมันใช้เงินวางอัพไม่เยอะนะ แต่ว่าตีช้าช้า ขั้น 3 damage 7,300 cooldown 13.2 นะครับ ระยะ 64 4,500 ขึ้นขั้น 4 ขั้น 4 damage 12,600 cooldown 12.9 ระยะ 67 ใช้ 9,500 ขึ้นขั้น 5 นะครับ ขั้น 5 เออทำไมมันดูมีหลายขั้นจังเลย damage เป็น 24,000 cooldown 12.6 ระยะ 70 ใช้ 12,750 ขึ้นขั้น 6 ขั้น 6 damage 39,200 cooldown 12.3 ระยะ 73 ใช้ 27,500 ขึ้นขั้น 7 นะครับ ขั้น 7 damage 71,400 cooldown เหลือ 12 วิ ระยะ 76 ใช้เงิน 51,000 ขึ้นขั้น 8 ขั้น 8 อู้ damage 129,285 cooldown 11.7 แล้วก็ระยะ 79 นะครับ ขอถ่ายรูปก่อน ใช้เงิน 68,000 ขึ้นขั้น 9 cap รัวๆ cap รัวๆ เอาไปทำภาพปก <laughs> คือมันใช้เงินเยอะก็จริงเว้ย แต่ว่ามันเลเวลหลังๆเลย เลเวลแรกมันใช้ 2,550 ถ้าสมมุติใส่ buff economic มันก็จะเหลือแค่พันกว่าใช่ปะล่ะ เอาไปแบกด่านที่มันแบบลำบากลำบากต้นเกมได้เลยนะ อ่ะ ขึ้นขั้น 9 นะครับ damage เป็น 23,400 cooldown 11.4 แล้วก็ระยะ 82 แต่จริงๆ ควรหาพวกแบบตีเร็วปะเพราะตัวนี้ตีช้าแบบช้าบัดซบช้าชิบหายแต่ตีไกลเนาะ ใช้ 85,000 อัปเกรดขึ้นขั้น 10 นะครับ ตัวละครนี้สามารถวางได้แค่ตัวละครเดียวเท่านั้นเนาะ โอ้ แต่เอาจริงมันโหดนะเว้ยทุกคน <laughs> คือถ้ามองถึงเรื่องจำนวนเงินที่ใช้ในการวางอ่ะ2,500 มาถึง wave แรกๆวางแต่ตัวฟาร์มเงินไปก่อนเลยอะไรเงี้ย แล้วพอ wave ประมาณ 4 5 6 เงินน่าจะพอแล้วมั้ง2,500อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้น 10 ใช้เงิน 85,000 damage เป็น 292,485 cooldown 11.1 วิ เลขสวยจัด แล้วก็ระยะโจมตี 85 นะครับ ก็พูดกันตามตรงเนาะ ตัวมันตีช้าแบบช้าเลยอะช้าเลย ถ้าได้ buff ลด cooldown เป็นเปอร์เซ็นต์อะมันลดเยอะอยู่แล้ว ด้วยความที่ตัวแปรต้นมันเยอะเนาะ แต่เอาจริง เอ๊ะเดี๋ยวนะ ดีไซน์มันเหมือนตัวไอ้กล่องครั้งก่อนที่เคยรีวิวเปล่าวะ <laughs> ไม่ดิ ตัวก่อนมันเป็นหน้าทีวีเนาะ แต่ถ้าเทียบตัวละครนี้กับตัวก่อน ตัวก่อนดูเก่งกว่าปะมันทั้ง slow ได้ทั้งโจมตีติดไฟได้ด้วย ตัวนี้มันแค่ damage แรง slow ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองเทียบกับตัวก่อนสิ ตัวก่อน ตัวนี้อันนี้พี่ใช้ economic ก็ใช้เงินน้อยลงเนาะ เลเวลสุดท้าย damage เป็น 248,600 cooldown 10 วิ แต่ระยะ 135 โจมตีติดไฟ โจมตีติด slow แล้วก็โจมตีทะลุไอตัวที่มันป้องกันลำแสงด้วย โอเคนะ ตัวนี้เก่งกว่า <laughs> เก่งกว่าแบบชัดเจนเลยว่ะทุกคน อ่ะเอาเป็นว่ารีวิวตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไอ้โหมดที่พี่ลงอ่ะมันเป็น endless เว้ยมันน่าจะแบบไปได้อยู่อีกนานแหละ แต่เราขอจบการรีวิวแค่นี้แล้วกัน กดขายให้หมดเลยปับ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  แล้วก็ปล่อยบ้านแตกเลยแล้วกันเนาะ เอาจริงดูฟาร์มไม่คุ้มปะเรามาถึง 44 wave ได้ตัวเซทิมะ220 ทิชชู่77 นะครับ แต่มันใช้เวลานานนะ ไปฟาร์มด่านทั่วไปน่าจะไวกว่าเยอะเลย <laughs> อาจจะแบบเป็น easy หรือเปล่าวะทุกคน ไม่ชัวร์เหมือนกัน เอาจริงพี่ว่าถ้าพี่มีตัวนี้ก็อาจจะแบบไปติดอันดับ leaderboard top 100ได้หรือยังวะ น่าจะยัง เพราะคนแบบติด top 100มันน่าจะมีตัวละครมากกว่านี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ คิดบวกไง คิดบวก คิดบวกไว้ก่อน อ่ะก็สำหรับตัวละครนี้เนี่ยมันใช้เวลาการฟาร์มอะนานนะครับ ก็ ถามว่าเก่งไหมทุกคนก็ดูตามเนื้อหาตามคลิปนี้แล้วกันเนาะ ส่วนตัวพี่ชอบตรงที่ว่ามันใช้เงินในการลงแค่ 2,550 อ่ะ ค่อนข้างจะเป็นตัวแบบกลางๆกึ่งต้นเกมนะ แบบจริง ๆ วางแค่ตัวเงินไปก่อนเนาะแล้ววางตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครจะฟาร์มนะฮะ ก็ใช้ตัวเศษคริสต์มาส125,000เนาะ พี่จะปลดตัว 2 อยู่ เพราะว่ามันต้องใช้ 2 ตัวใช่ไหมล่ะ ในการปลด 2 สล็อตเนาะ ก็เดี๋ยวไปปลดเพิ่มแล้วกัน แล้วตัวนี้อ่ะมิวแมนสปีกเกอร์แมนตัวนี้ slow ได้ DPS 1049หรอ เอ้ย น่าลองจังวางได้ 17 ตัวอาจจะเก่งหรือเปล่า อาจจะแบบต้นเกมแบบต้นเกมเลย slow ได้ด้วย เออ น่าสนใจว่ะ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าก็รีวิวไปประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแบบนี้เนี่ยพี่อาจจะมาทำเรื่อยๆ เพราะมันมีหลายตัวละครที่เรายังไม่ทำเนาะ ก็เอามาทำแทนแบบที่เราเลิกเล่นไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้าอ้อแล้วก็อยากให้ไปแบบไหนคอมเมนต์บอกได้นะครับ